ก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วกับเกม Free Fire นะครับ และวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปกันกับเพื่อนของผมจากคลิปรหัสใหม่ไปแดง EP 2 ซึ่งผมก็ได้ชวนไอ้วัยรุ่นเทสกีไปแล้ว แต่เขาไม่ว่างเขาไปเล่นกับสาว เขาติดหีตันมาตาแรกก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก ผมก็ได้เลือกไปลงที่ฟาร์มโทเปีย เพราะที่นี่คนเยอะดีผมชอบตายเร็วๆ พอลงมาถึงพื้นผมก็ได้แย่งเพื่อนเก็บปืน และผมก็ว่าจะขึ้นไปด้านบน แต่ก็ดันเจอคนผมเลยซัดคนนั้นตาย หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ได้โดนศัตรูลุมล้อมผมเลยว่าจะช่วยเพื่อนผม โดยการฆ่าตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งไว้ให้เพื่อนผม แต่เขาดันไม่ไหวผมเลยต้องไปเคลียร์สักหน่อย หลังจากเคลียร์เสร็จก็ต้องมาซุบเพื่อนผม และผมกับเพื่อนผมก็ได้ฟาร์มกันไปนิดหนึ่ง แต่ก็มีศัตรูมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ กูไม่ได้กลัวหรอกไอ้เหี้ยมาดิ แล้วผมก็ได้ขึ้นไปด้านบนหรือว่าชั้นสองของฟาร์มโทเปีย ไม่เจอใครเลยเซ็งว่ะ ใช้ skill โดรนสักหน่อยแล้วกัน แล้วโดรนของผมก็ได้พุ่งไปหาศัตรูด้วยความเร็วสูง ผมก็ได้หันไปหาศัตรูแล้วก็ได้ไล่ยิงศัตรูจนเกือบตาย และหลังจากนั้นศัตรูก็ได้เข้าไปในห้องที่เพื่อนผมอยู่ ซึ่งผมก็ต้องเข้าไปแจมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ขี่ ไปหาที่อื่นอยู่ดีกว่า เดี๋ยวโดนลาด ยืนล่อตีนสักแป๊บหนึ่ง และหลังจากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งไปบ้านด้านหน้าแต่ดันเจอคนผมเลยซัดเขาร่วงไปก่อน เฮ้ยเซ็งว่ะ ไปที่ลาซาเลียดีกว่า ใช่ไหมมันอ่านเหมือนมิใช่ไหม หลังจากที่ผมเดินทางมาถึงลาซาเลีย ผมก็ได้กดโดรนก่อนเลยเป็นอย่างแรก และก็มีศัตรูอยู่จริงๆ ผมเลยว่าจะเข้าไปจัดการ กูโดนลาดอีกแล้ว หลังจากนั้นก็มีศัตรูเพิ่มอีก2ตัว ซึ่งก็มีด้านล่างและด้านบน ผมเลยว่าจะมาจัดการด้านบนส่วนด้านล่างให้เพื่อนผมจัดการไป หลังจากนั้นผมกับเพื่อนผมก็จะพากันเข้าวงซะที่ไหนล่ะ และผมกับเพื่อนผมก็ได้มาเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าคนโคตรเยอะ เข้าไปแจมด้วย หมายถึงลูกตะกั่วที่อยู่ในมือกูเนี่ยมันจะเข้าไปแจมด้วย ออกเดินทางกันต่อดีกว่า และผมกับเพื่อนผมก็ได้วิ่งกันมายาวนานมากๆ ซึ่งก็ได้เจอคนสักที วิซาลับใส่เต็มคอรอเต็มแข้ง ออกเดินทางกันต่อ พอวิ่งมาสักพักผมก็ได้เปิดโดรนไว้ก่อนเผื่อมีคนดักซุ่มโจมตี ซึ่งก็มีจริงๆตีหนึ่ง ผมเลยต้องทักทายสักหน่อยด้วยลูกตะกั่ว และในจังหวะที่ผมกำลังจะเข้าบ้านที่ศัตรูอยู่นั้นก็มีรถสปอร์ตมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งคนขับก็ไล่ยิงผมจนเกือบตาย แต่เขากลับตายแทน อะไรวะเนี่ย แล้วผมก็ได้วิ่งขึ้นมาชั้นดาดฟ้าที่ศัตรูอยู่ แต่ผมกลับโดนหลอกเพราะศัตรูดีดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
และในทันใดนั้นเองวงก็ค่อยๆ ขยับเขยื้อนเข้ามาตรงที่พวกผมอยู่ พวกผมเลยต้องเข้าวงไว้ก่อนเพื่อ save ความปลอดภัย และผมก็ได้มาแอบตรงหลังบ้านที่ศัตรูอยู่ ซึ่งไม่ได้ปลอดภัยขึ้นเลยเพราะศัตรูมันอยู่กันสองตัว แต่ผมก็ใจกล้ามากๆที่วิ่งขึ้นไปชั้นสองไปยิงศัตรู ล่วงไปหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งก็ซุบเพื่อนอย่างเร็ว ผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะศัตรูมันตั้ง ice wall ขวาง ผมก็พยายามพัง ice wall ศัตรูจนมันแตก แต่ผมกลับโดนสวน ยังดีที่มีเพื่อนผมอยู่ มันสามารถโซโล่2-1มาได้ แล้วตานี้เราก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วยความไม่ยากเย็นมั้ง ที่เห็นผม rank บรอนซ์ 2เนี่ยเพราะเราไปเล่นมาก่อนแล้วแต่ผมลืมอัดคลิป แต่ยังไงตานี้ก็ rank บรอนซ์ 3มาได้ เยี่ยม ตัดมาตาที่สองกับเครื่องบินที่สุดแสนจะหวานแหวว พวกผมก็ได้เลือกที่จะลงเขตบิมาสกิ คนมันเยอะดีอะนะ พอผมมาถึงพื้นผมก็ต้องเก็บปืนก่อนเลยเป็นอย่างแรก หลังจากนั้นก็หาศัตรู พอผมเจอศัตรูผมก็ได้วิ่งไปหาศัตรูโดยไม่สนส้นตีนอะไรเลย พอผมวิ่งไปถึงผมก็ได้เพิ่งรู้ตัวว่ามันมีสองตัว ซึ่งอยู่ทำฮิพอผมหันหลังกำลังจะวิ่งเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนผม ผมเลยมีแรงใจสู้ต่อ แล้วก็สามารถเอาชนะไฟนี้มาได้ด้วยความไม่ยากเย็น ออกเดินทางไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า พอผมมาถึงที่คาตู ผมก็ได้เจอศัตรู ผมเลยจะเย็ดตูดเขา ผมก็ได้ไล่ล่าศัตรูจนเขาจนมุม แต่กูกลับโดนลาดไอ้ส้นตีนแต่ในทันใดนั้นเองก็มีศัตรูที่แอบเป็นพุ่มอยู่ ผมเลยไม่ได้จัดการ แต่ผมกลับโดนจัดการแทน แล้วก็บาบาบา โอเคเพื่อนผมสามารถเอาชนะมาได้ แล้วพวกผมก็ได้เดินทางกันไปที่สุสาน ไปตรวจสอบศัตรูสักหน่อย แต่ก็ไม่เจอเลยกลับมา กลับไปที่เขตบิมาซากิอีกครั้ง แล้วก็เจอศัตรู บอกเลยว่าหวานหมูดีครับงานนี้ ออกเดินทางกันต่อ แล้วก็เจอคนโหนสลิง ผมเลยสอยเขาล่วง แต่จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าล่วงหรอกเพราะเขาไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว แต่ในขณะที่ผมกำลังจะออกเดินทางนั้นต่อก็มีศัตรูมายิงผมอีกแล้ว ผมก็พยายามที่จะสวนกลับเขา แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มาก แล้วก็มีทีมอื่นเข้ามาแจม ซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยวฮีแต่ก็มีศัตรูมายิงตอนผมเผลอทำให้ผมนั้นตาย เพื่อนผมก็ชุบผมกลับคืนมา แล้วผมก็ได้เลือกลงไปที่ไหนไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แต่ตอนนั้นเพื่อนผมก็ตายบอกเลยว่า ไม่ได้หวั่นเลยครับน้อง ไอฮีแล้วตอนนี้เราก็อยู่ rank บรอนซ์ 3ซึ่งอีกตาเดียวแล้วก็ขึ้น rank silver แล้ว งั้นก็ไปกันต่อ ตัดมาตาที่3มันน่าจะไม่ได้ ผมก็ได้เลือกลงไปที่สนามมวย พอลงมาถึงก็เก็บปืน พอเก็บปืนเสร็จผมก็ได้วิ่งออกมาเอาเหรียญ แต่ดันเจอคนอยู่บนหลังคา ผมก็ได้สังหารพวกเขาไปเพราะพวกเขาไม่มีปืน พอผมวิ่งเข้ามาในสนามมวย เพื่อนผมก็ได้เจอคนอีกคนหนึ่ง ผมว่าจะเข้าด้านข้างให้ศัตรูไม่รู้ ซึ่งก็
นั่นแหละครับ ก่อนที่จะไปหาคนต่อก็ต้องเก็บลูกกระสุนไว้ก่อน หลังจากนี้ก็หาศัตรูกันยาวๆ พอผมเดินทางมาถึงที่ลาพาราเซตามอลอะไรก็ไม่รู้ก็ได้เจอคน แล้วก็ไม่ได้คิว เริ่มเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยแม่งโดนลาด ไปที่ฟาร์มโทเปียดีกว่า พอดีอยากโดนฆ่า พอผมมาถึงที่ฟาร์มโทเปียผมก็ได้เจอคนสู้กัน ซึ่งผมก็อยากเมาส้นตีนมานานแล้ว ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ โอเคกูโดนซุบแล้วมาดีสัตว์เอ้ย เจริญละชีวิตกู แล้ววันผมก็พยายามที่จะวิ่งหนีศัตรูแต่ก็วิ่งหนีไม่พ้นเลยมาแอบ แล้วก็น่าจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค rank Silver สักทีเป้าหมายต่อไปนั่นก็คือ rank Gold แล้วพอผมขึ้น rank Silver มาได้ผมก็ได้ตัวละครโซเนีย แถมขึ้นเวล7ด้วย ไปกันต่อรอบที่4มั้ง แล้วตอนนี้ผมก็เลือกที่จะลงคาตู เก็บปืนก่อนเลยเป็นอย่างแรก เจอคน กวนส้นตีนสักเล็กน้อย หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ไปฆ่าตาม step ออกเดินทางรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ พอผมมาถึงที่เขตบิมาสกิก็ได้มาเจอคนตาม step หนีดิโลขวตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ ใช่ไหมช่วยบอกผมทีว่ามันปลอดภัย โอเค เพื่อนกูมาละ กูไม่กลัวไอ้น้อง แล้วผมก็ต้องพึ่งเพื่อนอีกแล้ว โอเค เกิดมาสักที พอลงมาก็เปิดโดรน โดนแย่ง skill ตรวจจับ ไอ้เหี้ยหลังจากนั้นก็หาศัตรู แล้วพวกผมก็ได้เจอศัตรูที่คลังแสงจำนวน เท่าไหร่วะ และด้วยความที่พวกผมบุกไปโดยไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยทำให้ผมนั้น แต่ยังดีที่เพื่อนผมสามารถมาซุบผมได้ พอเขาซุบผมเสร็จเขาก็ นั่นแหละเขาลุยเดี่ยว แล้วก็ตายไอ้เหี้ยโคตรทุเรศ แล้วกูจะอยู่ทำครัวเมื่อเจอ airdrop ก็ต้องเก็บปืนสักหน่อย แม้คนจะยิงเรา เพราะผมเป็นคนชิวๆ วิ่งดีอยู่ทำฮีพอผมมาถึงที่เขตบิมาสกิสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนั่นก็คือการซุบเพื่อน หลังจากซุบเพื่อนเสร็จผมก็ไม่มีอะไรทำ ผมก็ได้มาสำรวจที่เขตบิมาสกิอีกครั้งเป็นรอบที่3มั้งนะ ขี่รถเล่นดีกว่า และผมกับเพื่อนก็ได้ขับรถจนมาถึงที่พีคซึ่งโคตรเงียบเลย แล้วพอผมพูดเสร็จศัตรูก็มากันเต็มบอกเลยว่างานนี้ชิบหายแน่ แต่ยังดีที่วงมันบีบทำให้เขานั้นได้ฝ่าเข้าวงมา ซึ่งก็ไม่รอด หลังจากนั้นก็มีศัตรูมาเสิร์ฟยำตีนให้พวกผม ทำให้พวกผมนั้นตายไปในที่สุด ซึ่งตานี้ก็บวกมาประมาณ 40 แต้ม ไปกันต่อ กลับมาอีกแล้วกับแมปเกาะสวรรค์ ซึ่งผมก็จะเลือกลงเป็นหอนาฬิกา เก็บปืนด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ตาย หลังจากนั้นเพื่อนผมก็มาจัดการศัตรูที่ยิงผม แต่ก็เกือบตายเลยนะ และเพื่อนผมก็ได้ใช้วิชาลับที่เรียนมาจากผมเลย นั่นก็คือการหนี เพื่อนผมก็ได้หนีมาที่ไหนไม่รู้เพื่อมาซุบผม พอผมเกิดมาผมก็ได้มาลงแถวที่ใกล้เขตบิมาสกิและหอนาฬิกา พอลงมาถึงพื้นก็ต้องตามล่าหาปืน พอหาปืนเสร็จก็ต้องหาคน และเพื่อนผมก็พาผมขี่รถจนมาถึงที่พีค พอมาถึงที่พีคก็ดูเหมือนว่าผมจะเจอศัตรูแฮะ แต่วงก็บีบมาพวกผมเลยจะหนีกันก่อน ซะที่ไหนกันล่ะ และด้วยความที่ผมห้าวสัตว์ทำให้ผมนั้นโดนศัตรูซะจ่อไป แต่เพื่อนผมก็ยังอยู่บอกเลยว่าหายห่วง เข้าวง เพื่อไปโดนกระทืบ และผมกับเพื่อนผมก็ได้มาดักซุ่มที่บ้านแอล ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานมาก เพราะผมโดนดักทั้งด้านข้างและด้านบน ยาก็ไม่มีเลือดก็น้อย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทรมานมาก และก็แพ้ แล้วตอนนี้ผมก็บวกมา 38 แต้มทำให้ผมนั้นขึ้นแรง Silver 2 ตัดมาตาใหม่ ผมก็ได้เลือกที่จะลงหอนาฬิกาอีกครั้ง เพราะว่าไม่เข็ดไง พอลงมาก็เก็บปืนเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเพื่อนผมก็ตาย หลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงเท้าของศัตรูอยู่ในบ้านที่ผมอยู่ ผมเลยว่าจะมาดักศัตรู แต่ศัตรูก็ไม่ขึ้นมาสักทีผมเลยหนี ผมก็ได้เลือกที่จะหนีไปที่เขตบิมาสกิ เพราะมันปลอดภัย ใช่ไหม และพอผมมาถึงที่เขตบิมาสกิ ผมก็ได้เจอคนคานอยู่ผมเลยเอาคิวฟรีสักหน่อย หลังจากนั้นผมก็ต้องไปซุบเพื่อน เพราะถ้าผมตายเกมนี้ก็จะจบทันที หลังจากซุบเพื่อนเสร็จผมก็ได้ว่าจะหาศัตรูแถวนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนเผื่อเจอศัตรู แล้วผมก็ได้ไปเจอศัตรูที่บ้านเอล ซึ่งผมก็ว่าจะบวกทันที และในขณะที่ผมกำลังจะเข้าบ้านศัตรูอยู่นั้นศัตรูก็โดดมาซัดผมจนร่วง แต่ยังดีที่ผมเปิดโดรนไว้โดรนมันสามารถ slow ศัตรูได้ และเพื่อนผมก็มาจัดการ บอกเลยว่าสวย เก็บปืนสักเล็กน้อย และผมกับเพื่อนก็ว่าจะพากันเดินทางไปที่คาตู แต่เหมือนผมเจอศัตรูผมเลยจอดพักที่คลังแสง แล้วก็เจอจริงๆ ผมเลยยิงไม่เลี้ยง และดูเหมือนว่ามีศัตรูอยู่ฝั่งขวายิงผมมา ผมเลยตั้งไอวอลไว้ก่อน หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ได้วิ่งมาตรงที่ผมอยู่ สุดท้ายก็ได้เป็นนอนเล่นขี้หมาดิครับ ผมก็เหมือนกัน บวกมาอีก 20
ไปกันต่อ ตัดมาตาต่อมาผมก็ได้มีปืนเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าลืมอัดโทษที ผมก็ได้วิ่งไปวัดฝีมือกับศัตรูแต่กูกับโดนยิงตายไอ้เหี้ย และเกมผมมันก็เป็นอะไรไม่รู้ มันให้กดเริ่มเกมทันที แต่นี่คือเพื่อนผม ถือว่าดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ว่าจะมาหาเก็บเหรียญที่โรงงานแต่ดันเจอคนซึ่ง อยู่ทำครัว แต่เพื่อนผมยังอยู่และก็ไปเก็บเหรียญเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเพื่อนผมก็โดนศัตรูเล่นแต่ก็ไม่ตายหรอก เพื่อนผมก็ได้ใช้วิชาซิกแซกซิกแซกจนศัตรูขี้เกียจตามแล้วก็หนีไป หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ได้เดินทางไปที่หอนาฬิกา พอมันมาถึงที่หอนาฬิกาก็ดูเหมือนว่ามันจะเจอคน มันเลยหนีไปทางด้านล่างของหอนาฬิกา แล้วก็ได้ออกเดินทางด้วยรถที่สุดแสนจะเร็ว เพื่อนผมก็ได้มาที่หมู่บ้านริมน้ำเพื่อมาซุบผม ได้เกิดสักที เฮ้ย พอดียังไม่เข็ดลงแถวหอนาฬิกานี่แหละ พอเก็บปืนเสร็จก็มาหอนาฬิกา มาตาย แล้วก็เกิดใหม่อีก ดีจริงๆ เพื่อนคนนี้ ซุปเร็วกว่าวัยรุ่นเทสกีอีก หวังว่ามันจะไม่ได้มาดูคลิปนะ พอลงมาถึงพื้นก็ต้องเก็บปืนเป็นธรรมดา หลังจากนั้นก็หาศัตรู พูดแบบนี้มารอบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แล้วก็โดนตุยตูดทุกที โอเค บวก39แต้ม แล้วกูโดนอีกละ ไอฮีโอเค ตอนนี้ก็ดึกมากละ ผมขอไปนอนก่อนแล้วกัน เจอกันตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพร้อมกับชุดใหม่ ชุดฟรี โอเค เรามาดันแรงกันต่อดีกว่า เพื่อไปถึงเป้าหมายของเราแรงโก แล้วผมกับเพื่อนก็ได้มาอยู่กันในเครื่องบินอีกแล้ว ผมก็ได้เลือกลงไปที่คาตูเพราะผมคุ้นชินกับที่นี่ดี พอผมลงมาถึงพื้นผมก็ได้เก็บปืนลูกซองมาใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ แถมผมก็เห็นปืนอะไรไม่รู้แดงๆอยู่ ผมเลยวิ่งเข้าไปเก็บ ซึ่งก็เป็นสกาอัพ3ผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แถวคาตูนี่ก็มีศัตรูอยู่เหมือนกัน ผมเลยใช้สกาขัดๆไปก่อน แตกหนึ่ง สวย แล้วดูเหมือนผมจะเห็นศัตรูอยู่บนภูเขา พอผมวิ่งขึ้นมาผมก็ไม่ได้เจออะไร เจอแค่ร่องรอยคนดีดไปที่หอดูดาว ผมกับเพื่อนก็ได้ตามศัตรูไป เพราะ อยากได้คิว แล้วพอผมมาถึงที่หอดูดาว ซึ่งก็ชิบหายแล้วเพราะศัตรูอยู่กันเยอะมาก ผมเลยได้กลับขึ้นมาด้านบน แต่ก็เจอศัตรูอีก ผมเลยซัดเข้าล่วงไป พอซัดตัวด้านบนล่วง ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเหลือตัวเดียว แต่ผมคิดผิด
จับอนาถกันทั้งคู่ บวกอีก 30 แต้ม โอ้ แล้วดูดิ ขาดอีก 2 แต้ม ขาดอีกประมาณ 102 แต้ม เราก็ถึงแรงโกเป็นที่เรียบร้อย ไปกันต่อ และตอนนี้ผมว่าจะไปลงที่สนามมวย เออใส่เพราะอะไรวะ พอลงมาถึงพื้นก็ต้องเก็บปืนสักหน่อยเพื่อป้องกันตัว และเพื่อนผมมันก็เจอคนซึ่งมันก็ซัดเขาล่วงไป ต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ได้เวลาฟาร์ม พอผมฟาร์มของไปได้สักแป๊บหนึ่งก็เจอศัตรูในสนามมวยผมเลยซัดเขาล่วงไป เก็บของสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็มีศัตรูขี่รถเข้ามาในสนามมวยผมเลยแอบก่อน เดี๋ยวตาย ผมก็รอตรงนั้นจนกว่าศัตรูจะโผล่ แล้วผมก็ยิงเขาจนเกือบตาย ตามไปเก็บงานสักหน่อยละกัน พอเก็บงานเสร็จก็ต้องเก็บศพ พอเก็บศพเสร็จก็ต้องไปหาศัตรู นี่แหละเกม Free Fire พอเจอศัตรูผมก็ได้บุกไปโดยไม่ยั้งเลย เพื่อนผมมันก็ได้เข้าไปก่อน ซึ่งมันก็ยิงตัวหนึ่งร่วง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ นั่นแหละ ผมเก็บชุบเพื่อนสักหน่อยเพื่อ save หลังจากนี้ก็หาศัตรูกันยาวๆ ผมก็ได้ตามหาศัตรูมาพักใหญ่ๆจนมาถึงที่ฟาร์มโทเปีย และดูเหมือนว่าเพื่อนของผมมันจะเจอศัตรู ผมก็พยายามที่จะ cover ช่วยมัน ผมก็ cover ไปเรื่อยๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่สนุก ผมเลยลงไปด้านล่าง แล้วตอนนี้ผมก็ขึ้น rank Silver 3เป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย เฮ้ยทุกคน และตานี้ก็มีคนมาช่วยเราอีกหนึ่งคน นั่นก็คือไอวัยรุ่นในสกีนี่เอง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดแล้วนะ ติดหิน เย้ดีใจดีใจ เขาไม่ได้ติดสิ่งนั้นแล้ว และตอนนี้ผมก็ได้เลือกลงไปที่สนามมวย พอลงมาถึงพื้นผมก็ได้เก็บปืนแล้วก็ไปไฟกับศัตรู ผมกับไอเบอร์2ก็สามารถเอาชนะไฟนี้มาได้ แต่ไอวัยรุ่นเทสกีไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็ได้แยกกับเพื่อนอีก2คนเพื่อไปตามหาศัตรู ไอเราก็ลาดเก่ง เอ้ยไม่ใช่ ยิงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เจอคน แล้วก็ได้คิว ว้าว มันเป็นอะไรที่ happy มากที่กูไม่โดนลาด แล้วผมก็ได้เจอคนอีกแล้ว ซึ่งผมก็ได้โซนเหนือการยิง skill แบบขั้นเทพ และ fight นี้ผมก็สามารถเอาชนะมาได้อย่างง่ายดาย แล้วผมก็ได้เดินทางมาถึงที่พาราเซตามอลและก็ได้มาเจอศัตรูผมเลยซัดเข้าล่วงไปอีกตัว ออกเดินทางกันต่อพอดีรีบ แล้วผมกับเพื่อนของผมก็ได้เดินทางมาถึงกันที่สนามมวย ซึ่งบอกเลยว่าคนเยอะจัดๆและผมกับเพื่อนก็ได้ช่วยกันเคลียร์ศัตรูจนทำให้เราเอาชนะไฟนี้มาได้ โคตรง่าย ขอเก็บปืนหน่อยละกัน เฮ้ย 100 นัดเอ็ก โอ้โห มึงโดนกูแน่ เย่แล้ว100 นัดผมก็ไม่ได้เล่นเลย กูโดนลาด แต่ผมก็สามารถขึ้นแรงโกมาได้แล้วนะครับ เอ้คลิปไม่แค่นี้แหละ